เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาสาดน้ำในสงกรานต์กัน น้ำเป็นรสที่กินไม่ได้ ไปกันค่ะ สงกรานต์ปีนี้ใช่ไหมล่ะทะเล่นน้ำแล้ว นี่คือร้านอะไรนี่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเหรอน่ากินจัง แต่ไปหยิบเขากินได้ไหม <laughs> มีเสื้อขายด้วยเนาะเนี่ยกดวิ่งกดวิ่ง โอเค เดินไม่ได้เดินไม่ได้เดิน <laughs> เดินได้แล้ว อุ้ยนี่บ้านนี้สวยเนาะ คือโอ้โห เกือบตก ห้องบ้านนี้มีความสวยงามมันนี่เป็นมัชเมลเลสเลสเลส แบบให้จะมีความยืดหยุ่น ข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวเราว่าเราจะมาเล่นน้ำสงกรานต์หน่อยแล้วแต่ถังน้ำอยู่ไหนเนี่ย สวัสดีค่ะพี่มาเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ เล่นทางไหนเหรอคะ อ๋อไม่รู้ค่ะ <laughs> เจอแล้ว โอ้โห เจอในกระเป๋ามาเนี่ย หยิบน้ำไงเนี่ยอึ๊บ เจอ หยิบน้ำไม่ได้อ่ะ หยิบน้ำไม่ได้ มาสวัสดีวันสงกรานต์กันหน่อยในการเล่นน้ำไปเลยเข้าไปเลยอึบเข้าไป คือ ฉันจะสาดน้ำยังไงเนี่ยฉันจะได้ช่วยฉันสอนสาดน้ำหน่อย สาดน้ำไม่เป็น คนคะสอนพี่สาดน้ำเลยค่ะพี่สาดน้ำไม่เป็น โอ้ ในนี้มีปืนฉีดน้ำปะเนี่ย โอ้โห มาหาเรื่องไว้เป็นพี่ระลึก ฉีดน้ำฉันระบักด้วยระบักฉันหมด เฮ้ยจินเจ Channel จินเจ Channel หวัดดีเพื่อนหวัดดี เอาถังตรงไหน ไปนะ ถังตรงไหนเธอฉันไม่รู้ ฉันไม่ไปนะเนี่ย พี่น้องเธอเนี่ย ข้างในเหรอ อ๋อข้างในก็คงจะมีเนาะ นี่มั้งวิน้ำแข็งแดง แอบเข้าไปกินด้วย อะไรเนี่ย มาทักฉันทำไมเนี่ย วิข้างบนขันไปเข้าไปด้วย ข้างบนก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะ ไม่มีอะไรมาก <coughs> ดูสิสาดน้ำก็ยังสนุกเลย จะสาดน้ำตรงไหนเนี่ย ไม่มีน้ำให้สาดอุ้ยตรงนั้น มีปืนฉีดน้ำให้เราด้วย หาตั้งนานอยู่ เจ้าปืนฉีดน้ำไงโอ้ยใครเอาปืนฉีดน้ำมาให้ฉันโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย เธอเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด หยุดหยุด เธอหยุดไง อย่างเงี้ยเธอโดนฉันแน่ฮ่าฮ่าฮ่า ตุ่มเอาหาย วิวสงกรานต์ปีนี้ ไม่ได้ออกไปไหนเลย คนแช่น้ำด้วยตุ้ม ตุ้ม อะไรเนี่ยโอ๊ยช่วยด้วยฉันโดนใครมา โดนเต็มๆเลย เอ้ยเต็มๆเลยเว้ย เฮ้ยเธอโดนแน่นี่แน่ เอ้ยนี่แน่ นี่แน่โดนนี่เอ้ยโดนฉีดซะฮ่าฮ่า เล่นน้ำวันนี้ต้องสนุกแน่ ฉลองสงกรานต์ โอ้ ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหมีแต่คนฉีดน้ำ ฉีดน้ำใส่กันเลยเหรอเนี่ย เย้ วิววิว ไปเติมน้ำกันดีกว่า น้ำหมดกันโอเคน้ำหมดแล้วไปเติมน้ำกัน จิบ โอเคน้ำเต็มแล้วฉีดต่อเลย เย้ นี่เน่นี่เน่อันนี้ NPC หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เย้สนุกสนุกสนุก <laughs> เราได้โรคจิตมาฉันเนี่ย นี่เน่ ฉันโดนฉีดน้ำเต็มๆเลย โอ้ย บอกแล้วว่าโดนเต็มๆมาอยู่ตั้นฐานกันตรงนี้กันดีกว่า จะกินของอร่อยอร่อย มาเป็นโลกไงไม่เอาฉันเบื่อแล้วที่ไปกินอื่น นี่แน่นี่แน่โอ๊ย เมื่อกี้ไปถ่ายในแบบนู้นนะแต่ว่าวิดีโอนั้นถูกลบทิ้งแล้วเจอพี่นิวหมดสงกรานต์ฉันเนี่ย โอ้ยเธอเลิกเลิกเลิก นี่แน่ฉีดแน่นี่แน่นี่แน่ เออคือค่ะโอ้ย เต็มหน้าตุเลยขอเติมน้ำแป๊บนึง โอ้ กลับไปนี้ตุกสกายไปนี่จะเล่นน้ำเนี่ย โอเคโดนฉีดแน่นี่แน่โอ้ช่วยด้วยฉันโดนฉีดเอ้ย นี่แหละโอ้ยช่วยด้วยเออกึกกะนี่แหละโดนซะ โอ้ยโดนเต็มเลยโดนเต็มเลยเอ้ย นี่เขาเรียกว่าสาดน้ำหรือว่าฉีดน้ำกันแน่เนี่ย ยังไม่เรียกฉีดแล้วเนี่ยมันเต็มหน้าฉันเลย โอ้โห กินหมูกระทะดีกว่า โอ้ ไปที่อื่นกันมั่งดีกว่า บ้านนี้เป็นบ้านสวยเนาะ โอเค อร่อยอ่ะ เพื่อไป เช็คเช็คเช็คน้ำมันดีแบบแบบครับทำไม อาซาเลสิน้ำมันดีว่า คือเจอพี่ในคนไลฟ์สดด้วยเขามาไลฟ์สดให้ฉันเห็น โอ้ หน้ากากอีกาตัวนี้เขาจะโดนฉันยิงน้ำแน่ และหายไปกันหมดแล้วเนี่ย ถ้าเข้าไปอีกฉันจะโดนยิงแน่ ไปที่อื่นกันมากดีกว่า นี่ทัวร์หมดแล้ว ตรงมีน้ำตกด้วยเฮ้ยฉัน ถ้าถึงมาสงกรานต์ซิตี้เมื่อนั้นจะอัปเดตเนาะ เฮ้ยน่าเล่นน้ำอ่ะขอลงไปแช่น้ำแป๊บหนึ่ง ก็จะสามารถสงกรานต์ทุกคนเลยนะคะ อร่อยมากโล สุขสันต์วันสงกรานต์เลยนะคะ โยโย่มาแล้วแม่จ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่สีนี้ดอก จะเห็นชุดโกโกวาฉันก็อยากได้ชุดโกโกวาโอ๊ยตรงนี้มีจริงจังด้วยมันแข็ง เราไปกินจริงจังกันเถอะ มาเลย เย่ โคสินชานี่ค่อยๆแกว่ง ค่อยๆแกว่ง โอเคเก่งบอลเบามาก ต้องมีอะไรอีกสิ ที่เราไว้ถูไม่ได้ สวัสดีค่ะพี่ขนาดเรียบร้อยค่ะ ฉันกลับมาที่เดิมแล้วเนี่ยฉันกลับมาที่เดิมไม่ได้เนาะ แบบเมื่อกี้เจอพี่ในแบบเมื่อกี้มันเล็กเกิน โอเค ถ่ายรูปด้วยแชะ <laughs> แชะหนึ่งแชะสอง ไม่มีท่าทันเราด้วยเหรอ โอ้โห ค่ะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอไปทำปกคลิปแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไม่ขอตัวลาไปก่อนไปหาที่ทำปกคลิปแป๊บนึง นี่แหละทำปกคลิปเลย เขาเห็นพื้นสีฟ้าเรานาฬิกาถึงมันนะ ว่าเราถ่ายรูปกันดีกว่า ตุ้ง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  ตุ้ง ว่าจะกลับมาที่เดิมดูอ่ะผมถ่ายรูปที่เดิมอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยเจอเพื่อนแล้วหาอยู่ตั้งนาน หายไปไหนมาเอ้าแล้วเขาก็ ตกใจเจอเพื่อน ที่โดนฉันสินน้ำแน่ นี่ นี่ โอ้นี่ น้ำหมดแล้ว หนึ่งขึ้นไปข้างบนเขาหนึ่ง โอ้ย หาปกคลิปได้ไหม คนมานั่งตรงนี้ด้วยหาเพื่อนตั้งนานเนี่ยกว่าจะเจอแล้วก็หายไปแล้วเพราะว่ากลัวเราโดนฉีดน้ำ เอ้ย หาได้ถ่ายปกคลิปกัน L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  ตัวนี้แหละสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันเร็วๆจะได้เอาทำ แชะ เอาไว้ แบบหนึ่งถ่ายรูปใหม่ โอเค สำหรับวันนี้นะคะพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนขอถ่ายปกคลิปแป๊บหนึ่ง ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ